สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCT NEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึกกับผมทนง ขันทองประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราจะมาดูแผนลับที่ไม่ลับของพรรคเดโมแครตในการลอบสังหารประธานาธิบดีโจไบเดนทางการเมืองในที่แจ้ง หลังจากที่มีการดีเบตระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนกับผู้ท้าชิงโดนัลด์ทรัมป์สิ้นสุดลงในคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา คนในพรรคเดโมแครตโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักยุทธศาสตร์รวมทั้งผู้ที่ให้เงินสนับสนุนพรรคเดโมแครตต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่าฟอร์มของโจไบเดนดูแย่มาก ดูท่าแล้วจะไปไม่รอด และอาจจะต้องเปลี่ยนม้ากลางศึกนะครับมิฉะนั้นจะแพ้โดนัลด์ทรัมป์ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีในเดือนพฤศจิกายน เพราะว่าระหว่างการดีเบตไบเดนแสดงอาการที่เงินเงินนะครับไม่สามารถที่จะพูดจาด้วยถ้อยคำที่มีความเชื่อมโยงหรือว่าต่อเนื่องกัน แม้ว่าทรัมป์เองก็ไม่ได้ทำได้ดีนะครับ แต่ว่าก็มีความต่อเนื่องมากกว่าโจไบเดน นักยุทธศาสตร์คนหนึ่งของพรรคเดโมแครตนะครับ บอกว่าไบเดนแย่ในการส่งข้อความ แย่ในเนื้อหาสาระ แย่ในการนำเสนอ Presentation แย่ในการสวนหมัดตอบโต้ทรัมป์แย่ในเรื่องท่าทางการแสดงออก สรุปแล้วไม่มีอะไรดีเลยสำหรับโจไบเดนขณะนี้ทุกคนมองนะครับ ว่ากำลังเกิดหายนะทางการเมืองสำหรับโจไบเดนและพรรคเดโมแครตถ้าหากขืนดึงดันนะครับที่จะให้โจไบเดนเป็นตัวแทนของพรรคในการลงสมัครชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดี ก่อนหน้านี้สื่อ Politico มีการรายงานว่ามีบุคคลเพียง สี่ คนเท่านั้นที่จะสามารถโน้มน้าวโจไบเดนให้เปลี่ยนใจไม่ให้ดื้อดึงดันนะครับลงสมัครเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตบุคคล สี่ คนนี้ก็คือบิลคลินตันบารักโอบามาแนนซี่เพโลซีและชัคชูเมอร์บิลคลินตันและบารักโอบามาเป็นอดีตประธานาธิบดีแนนซี่เพโลซีเป็นอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐส่วนนายชัคชูเมอร์เป็นผู้นำเสียงข้างมากของพรรคเดโมแครตในสภาวุฒิคนปัจจุบัน ถึงจุดหนึ่งแล้วนะครับจากการทำโพลซึ่งเดโมแครตรู้ดีนะครับว่าไบเดนไม่ได้มีคะแนนความนิยมสูงเหมือนอย่างที่ตัวเลขระบุ ถ้าหากว่าขืนดึงดันนะครับให้ไบเดนเดินหน้าต่อไปทางพรรคจะประสบกับหายนะ จำเป็นนะครับที่จะต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคอย่างบิลคลินตัน โอบามาชัคชูเมอร์หรือว่าแนนซี่เพโลซี ไปพูดจากับ โจไบเดนอย่างจริงจังนะครับเพื่อจะหว่านล้อมให้เขาตัดสินใจสละสิทธิ์ไม่เป็นตัวแทนพรรคลงชิงชัย ตำแหน่งประธานาธิบดี เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าการดีเบตครั้งนี้ ซึ่งทางสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น เป็นเจ้าภาพ จัดขึ้นมา เหมือนกับว่าต้องการที่จะ เชือด โจไบเดนในที่แจ้งเลยทีเดียวเพราะว่าการพูดจาหรือว่าการดีเบต ของไบเดนทุกคนก็ทราบดีไม่สามารถที่จะสู้ กับโดนัลด์ทรัมป์ได้แต่ว่าก็ต้องรีบจัดนะครับเพื่อที่จะมีเวลา ในการหาผู้สมัครคนอื่นมาแทนโจไบเดน พรรค เดโมแครตจะมีการประชุม ใหญ่ ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม ที่จะถึงนี้ที่ United Center ในมหานครชิคาโกมลรัฐอิลลินอยส์ ตามธรรมเนียมแล้วนะครับ พรรคที่มี ตัวแทนเป็นประธานาธิบดีจะมีการจัดประชุม National Convention หลังจากพรรคที่ พรรค มีตัวแทนนะครับที่มาทีหลัง ส่วนพรรคเดโมแครตจะมีการประชุม National Convention ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่มีการดีเบต ของผู้ สมัครชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีก่อนที่ การประชุมใหญ่ของพรรคทั้งเดโมแครตและริพับลิกันจะเกิดขึ้นนะครับเวทีประชุมใหญ่จะเป็นเวทีที่พรรคจะมีการเสนอชื่อ ผู้ที่เป็นตัวแทนพรรคลง ชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการนะครับเสนอชื่อและมีการอนุมัติอย่างเป็นทางการเลยทีเดียว ผู้ที่ตั้งข้อสังเกตว่านี่เป็นเรื่องผิดปกตินะครับก็คือนายวิเวก รามาสวามี ผู้สมัครชิงชัย ที่จะเป็นตัวแทนพรรคริพับลิกัน แต่ว่าเขาต้องถอนตัวนะครับเนื่องจากว่าคะแนน ได้ต่ำกว่าโดนัลด์ทรัมป์เขาตั้งข้อสังเกตนะครับว่า นี่เป็นการอภิปรายเนี่ยครับหรือว่าการดีเบตชิงตำแหน่งประธานาธิบดีครั้งแรกในประวัติศาสตร์ อเมริกาและเป็นครั้งแรกนะครับ ที่เขา ทราบซึ่งเกิดขึ้นก่อนการประชุมเสนอชื่อพรรคของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ให้ถามตัวเองว่าทำไมพวกเขาถึงทำแบบนั้นและที่สำคัญกว่านั้นถามตัวเองว่าทำไมพรรคเดโมแครตถึงตั้งเงื่อนไข ให้ไบเดนโต้วาที นะครับให้เร็วกว่ากำหนด ก่อนหน้านี้วิเวกสวามีก็ พูดในสิ่งที่ทางพรรคเดโมแครต คิดอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับว่าให้ยุติเรื่องตลกที่ว่าโจไบเดนจะเป็นผู้ รับเสนอชื่อ เป็นตัวแทนของพรรค เขาเป็นหุ่นเชิดสำหรับผู้บริหารของพรรคเขาควรหลีกทางและยุติการเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งอย่างทันทีนี่คือความเห็นของนาย วิเวกรามาสวามี การดีเบตในครั้งนี้ทาง CNN จัดขึ้น เพื่อที่จะ ให้ โจไบเดนลงจากการเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตอย่างทันท่วงทีนะครับเพราะว่ายังคงมีเวลาเหลือก่อนที่พรรคเดโมแครตจะมีการประชุมใหญ่ ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม แม้แต่สื่อใหญ่อย่าง The New York Times นะครับก็ออกมา แสดงความเห็น นะครับว่า โจไบเดนไม่มีท่า ว่าจะสามารถเอาชนะ โดนัลด์ทรัมป์ได้เพราะฉะนั้นเองทางเดโมแครตตอนนี้ยังคงมีเวลาเหลือควรจะหาผู้สมัคร คนอื่นนะครับที่พอที่จะมีแวว ที่จะสามารถที่จะเอาชนะหรือว่าสู้กับโดนัลด์ทรัมป์ได้ มีการ เสนอชื่อ บุคคลหลายบุคคลเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น คามาลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีคนปัจจุบัน เกวินนิวซัม ผู้ว่าการมลรัฐแคลิฟอร์เนีย เกรเชนวิทเมอร์ผู้ว่าการมลรัฐของมิชิแกน และ เจ บี พริสเกอร์ผู้ว่าการมลรัฐอิลลินอยส์นะครับแต่ก็มีคนแสดงความเห็นที่น่าสนใจนะครับว่าอาจจะได้เวลาแล้วที่ทางพรรคเดโมแครตจะเสนอชื่อผู้สมัครชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีเป็นผู้หญิงล้วนนะครับ ก็คือมิเชลโอบามาภรรยาของประธานาธิบดีอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาและฮิลลารีคลินตัน ภรรยาของอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันทั้งคู่ เคยเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งแล้ว การเสนอชื่อนะครับมิเชลโอบามากับฮิลลารีคลินตันจะสร้างประวัติศาสตร์และก็จะสร้าง ความตื่นเต้นนะครับให้กับ วงการเมืองของทางด้านสหรัฐแม้ว่า ในช่วง ที่มีการ เลือกตั้งประธานาธิบดีงวดก่อนหน้านี้นะครับที่มีการชิงชัยระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับฮิลลารีคลินตันปรากฏว่าฮิลลารีคลินตันพ่ายแพ้ต่อโดนัลด์ทรัมป์ คราวนี้ถ้าหากว่ามีการเสนอชื่อมิเชลโอบามา กับฮิลลารีคลินตันแล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใครเป็นเบอร์หนึ่งใครเป็นเบอร์สอง มิเชล โอบามาอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งฮิลลารีคลินตันอาจจะเป็นเบอร์สองหรือฮิลลารีคลินตันอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งและ มิเชลโอบามาอาจจะเป็นเบอร์สองก็ได้ แล้วแต่ว่า จะ เห็นดีเห็นงามกันอย่างไรนะครับของพรรคเดโมแครตที่พยายามที่จะฟื้นฟู ความมั่นใจในพรรคที่ตอนนี้ คะแนนเสียงตกต่ำมากเนื่องจากว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเข้าสู่ช่วงขาลงระบบแบงก์มีปัญหา ดอกเบี้ยอยู่ในระดับที่สูงคนอเมริกันมีหนี้เยอะนะครับโดยเฉพาะยิ่ง เรื่องของความสามารถในการซื้อบ้าน ตอนนี้ ย่ำแย่กันไปทั่วหน้านะครับทุกคนต้องการที่จะเห็นมีการเปลี่ยนแปลงถ้าหากว่า พรรคเดโมแครตไม่สามารถที่จะนำเสนอ ผู้ที่ มีความสามารถนะครับที่จะนำพาสหรัฐอเมริกาออกสู่ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำเดโมแครตมีโอกาสนะครับสูงที่จะสูญเสียอำนาจในการครอบครองทำเนียบขาว ไปฟังความเห็นของนายสกอตต์ริตเตอร์อดีตผู้ตรวจสอบอาวุธของสหประชาชาติเขากล่าวว่า เป็นเวลา เก้าสิบ นาทีระหว่างการดีเบต ของโจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์โลกได้จับตามองสิ่งที่เป็นความอับอายสำหรับระบอบประชาธิปไตยของอเมริกา พูดตามตรงไม่มีผู้สมัครคนใดทำได้ดี แต่อย่างน้อยแม้ว่าโดนัลด์ทรัมป์จะทำผลงานได้ไม่ดีนักแต่ก็มีความต่อเนื่อง สำหรับโจไบเดนแล้วมันคือจุดสิ้นสุดของการลง สมัครรับเลือกตั้ง ของเขา นี่คือ แผน ลอบสังหารทางการเมืองของโจไบเดน ที่เป็นรูปเป็นร่างนะครับนี่คือสิ่งที่ นายสกอตต์ริตเตอร์ให้ความเห็น เขาบอกว่า CNN ทำในสิ่งที่พรรค เดโมแครตทำไม่ได้นั่นคือสร้างเงื่อนไขที่ชาวอเมริกันสามารถเห็นได้โดยตรงถึงความเสื่อมถอยทางสติปัญญา ของชายผู้ไม่เหมาะสมที่จะเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาและชายคนนั้นคือโจไบเดน นี่คือคนที่อยู่บ้านพักคนชราภายใต้การดูแลของคนที่คอยเฝ้าระวังเพื่อแน่ใจว่าเขาจะไม่ทำร้ายตัวเอง ก็ต้องจับตาดูต่อไปนะครับระหว่าง นี้ไปจนถึงการ ประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครต ในเดือนสิงหาคม ว่าจะมีการนำเสนอชื่อ สมัคร ชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีแทนโจไบเดนอย่างไร ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะครับทางด้านเทคนิคแต่ในทางการเมืองทุกอย่างเป็นไปได้ สำหรับวันนี้รายการ IMCT News Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันนะครับตาม ช่องทาง IMCT News Podcast และ ท่านผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตล่าสุดจาก IMCTNEWS ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ